ในคลิปนี้นะครับผมจะนำท่านผู้ชมมาชมชุดแต่งรอบคันนะครับที่จะนำมาติดตั้งกับรถรุ่น Hilux Revo ตอนครึ่งยกสูง Prerunner หน้าหล่อคันนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับท้ายคลิป พบกับแคมเปญสุดพิเศษสำหรับแฟนตัวยงของค่ายโตโยต้าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ในส่วนของกระจังหน้ารถนะครับบริเวณคิ้วกระจังหน้านะครับจะถูกครอบด้วยสีดำเงานะครับแบบนี้เลยนะครับตรงฝากระโปรงแล้วก็บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนของคิ้วกระจังนะครับบริเวณด้านบนจะเป็นสีแดงแบบนี้เช่นนี้เลยนะครับเลื่อนลงมาบริเวณด้านล่างนะครับ บริเวณสเกิร์ตนะครับจะตกแต่งด้วยชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง ดูรวมๆแล้ว เท่หล่อและดูเข้มมากเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูบริเวณด้านข้างรถเลยนะครับผม ในส่วนกระจกมองข้างนะครับจะถูกครอบด้วยวัสดุสีดำเงานะครับและตกแต่งด้วยเส้นสีแดงแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมในส่วนของล้อเลยนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับซึ่งตกแต่งแบบนี้นะครับเป็นล้อแม็กสีทองนะล้อแม็กตัวนี้นะครับจะมากับยางคอสมิกนะครับขนาด สองห้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับหรือว่าขอบ สิบแปด นั่นเองครับผม ในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังในส่วนนี้นะครับจะถูกตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาแบบนี้นะครับซึ่งจะดูโฉบเฉี่ยวและเท่มากๆเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับชุดแต่งรอบคันของค่าย S Sporty ในรุ่น เอส วัน สำหรับลูกค้าท่านที่สนใจชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับ เรายังมีแคมเปญสุดพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าแฟนตัวยงของค่ายโตโยต้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นแคมเปญขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับหรือว่าออกรถ เพียงศูนย์บาทพร้อมชุดแต่งแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามมาทางที่เพจของบริษัทได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีพี่ๆแอดมินนะครับคอยช่วยตอบข้อสงสัยปัญหานะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ทางเพจโตโยต้ากรุงไทยได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ